ฮัลโหล
สวัสดีครับ
นี่
ฮัลโหล
อ่านเลยนี่
ฮะ
อ่านเลย
วันนั้นเลยบรู้
ลองอ่านบ้าง
ว่า เจ้าคุณอ่านให้แม่ฟังซิว่ามันอะไร
งานกาชาดบ่ได้บ่
งานกา จังหวัดสกล ที่จะจัดในวันที่สองถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดณบริเวณถนนศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครตำบลท่าเชิงชุม
อ่าน
อำเภอเมืองสกลจังหวัดสกลนครในการนี้ว่าที่ร้อยตรี
อืม
อืม
ว่ามีงานกาชาดแล้วแล้วเจ้าคุณไปดูในที่ไหนนี่ลูก
ภาพ Google
Google
Google แล้วแล้วไปเข้าดูดูไปดูยังไงนี่
ก็พิมพ์ชื่อมันไงนี่
ฮะ
งานกาชาดจังงานกาชาดจังหวัดสกลสองห้าหกเจ็ด
อ๋อพิมพ์ชื่อเข้าไปคือหมายความว่าอยากไป
อื ม อยากไปงานกาชาด
มันไม่ได้มีอะไรมีแต่ขายของเฉย
อยากไป
อยากไป แล้วแล้วยังไงอ่ะ
ๆมันก็ซื้อของเฉย
จะให้แม่พาไปอีกบ่
อยาก
จะเอาเงินที่ไหนทีนี้น่ะ
จะ
แล้วแล้วอันข่าวนะมันน่าเชื่อถือไหมลูก
มันน่าเชื่อถือได้แค่ไหนไม่ใช่เพจปลอมบ่
อืม ว่า
ไม่ใช่
ข่าวชัวร์หรือเปล่า
มันชัวร์หรือเปล่า
อ้าว นี่ไง นี่
ไหนไหน
โอ้เซไม่
นี่นี่
ฮะ
เซไม่เบิ่ง้
โอ ยพี่น้องเอ้ยเป็นแต่ลูกข่อยกันเนาะข่อยยอมแล้วพู้นน่ะ
นี่เดี๋ยวแชร์ให้ดูนี่เดี๋ยวแชร์
สิตัวมันได้บ่
โอ้ยงานกาชาดพี่น้องเอฟ
แม่นี่เดี๋ยวแชร์ให้ดูนี่
ซี พู้นน่ะ
เห็นหรือยังนี่
ฮะ
งาน
พู้นน่ะ
เห็น
กา ร่วมน้ำใจไทยสกลและกาชาดสองถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด
แม่น
ๆอ่าก็ลอง
อ
บ่ลูก
ดูที่มีมหรสพอะไร
ืม
เรื่องกิจว่า
บ้าง
เขามีวันนี้มีอะไรบ้างดูซิมี
โบราณ ทุก
มหรสพอ่ะ
ถ้าไปวันนี้นะมีมีใครมีศิลปินอะไรมา
มีใครมาลองเข้าไปดู
อืม
ศิลปินวันแรกศิลปินคนแรก
คือใคร
กุมภาพันธ์เนสกาแฟ
เนสกาแฟ
คีนโคน คีนคอน
ใครคือเนสกาแฟลูก
เน เนส เบสกาแฟ ครีนคอน
ครีมคอน
คนสามสามกุมภาพันธ์ลำไยไหทองคำ
โอ้ลำ
โอ้ไปวันที่สามเป็นอะไรลูก
สี่กุมภายังโอม
โอ้ยังโอม
ยางโอมวันที่ห้า
มนแคน
มนแคน
โอ้ไปวัน
แคน
โอ้
ไปมนแคนลูกไปมนแคนไปวันที่เท่าไหร่
วันที่หกเด้
วันที่ห้ากุมภาพันธ์
โอ้วันที่ห้าเป็นมน
วันที่ห้า
วันที่หกเด้
อืม
วันที่หก ใหม่พัชรี
ใหม่พัช
ใหม่
พัชรี
รี
อ๋อ
อ๋อ
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์น้ำแข็ง ที่
โอ้
นะ
ละวัน
อืม
อืม
กุมภาพันธ์
โอ้อ่านหนังสือออกอยู่เนาะ
ไทย
อืม
อืม
ไทยรถแห่
อืม
อืม
เก้ากุมภาพันธ์ก้องห้วยไร่
โอ
โอ้้ วันที่ วันที่เท่าไหร่นะ
เก้ากุมภา
เก้ากุมภา
เก้ากุมภาไปกองห้วยไร่ดีกว่า
พันธ์
ถ้าไปวันที่เก้าเป็นจั่งใดลูก
สิบ
วันที่สิบ วันที่สิบ
ไม่ได้
วันที่สิบเด้
ไม่รู้
วันที่สิบเด้
วันที่สิบวงมหาหิง
อืม
มหาหิงอืม
วันที่สิบเอ็ดเด้
สิบเอ็ดกุมภารามาบูล
ลำบูน
ลำบูน <chuckles>
รู้จักอยู่บ่
ลำไยไห
สิบสองเด้
อืม
ฮะ
หมดเลยบ่
หมดแล้ว
แล้วเจ้าคุณ
ยี่สิบ
เจ้าคุณอยากไปวันไหน
มัน มัน
อยากไปวัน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 
อืม
วันอะไรดี
ไปเบอร์ไปวันลำไยบ่ วันที่สามบ่
อืม มัน
วันที่เท่าไหร่ฮึ
มัน
ไม่
มันเชื่อได้อยู่บ่นี่น่ะ มันเชื่อได้บ่หมู่นี้มันส่งมาให้น่ะ
ได้
ฮะ
เชื่อได้แม่
มัน มันน่า มันน่าเชื่อถือได้อยู่บ่
เชื่อถือได้สิแน่นอน
ทำไมถึงไปมั่นใจขนาดนั้นลูก
ไม่ไม่ไม่มั่นใจขนาดนี้ล่ะ มันเป็นเพจปลอมบ่นี่
ว่าสองห้าหกเจ็ดไง
เออ เขาก็พิมพ์แค่นี้ก็ได
เนี่ยแชร์ให้ดู
้
นี่ไง
อืม
นี่มึงบางสกุลนี่
ฮะ
นี่
อันนี้เหรอ
นี่ให้ดูเลย
โอ้ อันนี้ใช่ไหม โอ้
อ๋อ
โอ้ งานกาชาดมี หน้าศูนย์ราชการนะนี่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  นี่มันทำเป็นนะนี่ โอ้ บักอันนี้นะ กูยอมมึงแล้ว <chuckles> กูไม่รู้จะตั๋วมึงยังไง
ยิ่งใหญ่
กูตัวมึงไม่ได้แล้ว
<chuckles> กูไม่กูไม่
แม่แม่ดูนะ
กูไม่รู้จะตั๋วมึงยังไง
ยิ่งใหญ่กว่ามโหฬาร
<chuckles> โอ้ กูยอมมึง <chuckles> โอ้ ตายพี่น้อง
แม่เราไปลำไยทองคำดีกว่าวัน
<chuckles> โอ้
โอ้
พรุ่งนี้อ่ะ
มันเลื่อนในเบิ่งเลยนี่
โอ้ ตายแล้วบาดนี้ มันเลื่อนให้เบิ่งอีกพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่ไป
พุ่นรวมน้ำใจไทยสกล
เราไป ดีไหม
ฮะ
แม่เราไปวัดที่สามดีไหมอยากไปลำไยไหทองคำ
โอ้ อ้าวจะมีเงินไปเหรอลูก
<chuckles> เอาเงินที่ไหนล่ะลูก บัดนี้น่ะ ฮะ
ไปจะให้แม่พาไป
เราจะเอาเงินที่ไหนไปลูก
เงินแม่
อืม
เงินแม่มีเหรอ
อืม
มีสิ
เงินไม่มี
ไม่มีเงินแล้ว ขายควายดีไหมลูก
ขายควายดีไหม
อยากไป
ขายควายดี
ขายควายเลยตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงนำ
ขายตัวไหน
เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงนำอ้ายมึง มันจะมาขายมันด่าหัวมึงอีกล่ะ <chuckles> เออ ไปขออ้ายโอ้แล้วบ่ อ้ายโอ้บ่เลี้ยงมันบ่ได้มาเลี้ยงนำมันเด้อ
ขายขาย ขายเอาตังค์กี่บาท
อืม
ไม่รู้
<chuckles> ขายควายเลยเหรอ จะไปเที่ยวงานกาชาดนี่ขายควายเลยเหรอลูก
ใช่
<laughs>
<chuckles> ควายควายพี่โอ้ได้ไม่ใช่ควายเจ้าคุณเลย
เออ บ่ได้มาเลี้ยงนำมันเด้อเออ
อืม
นะ เป็นได บาดนี้
ควายพ่อ
อืม
ควาย
ไม่ใช่
ขายพ่อจั่งใด
พ่อ
ไม่ใช่ของพ่อ พ่อให้พี่โอ้ไปแล้ว
อืม
ของเจ้าคุณอยู่ภูพานหนูได้
ไม่ อืม <chuckles> สิไปขายให้ใคร
ก็ขายตรง
ฮะ
อะไรนะ
ก็ขายภูเลยก็ขายตรงภูพานเลยตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ขายควายเพื่อที่
โอ้
เพื่อที่จะไปเที่ยวงานกาชาดนี่มาลูก
<coughs>
เจ้าคุณยอมขายควายของเจ้าคุณมีกี่ตัว
ไม่หรอก
<chuckles>
ควายมีเป็นล้าน
<chuckles>
<chuckles>
แสนแล้ว
<chuckles>
ของเจ้าคุณจะไม่เก็บมันไว้เลยเหรอลูก
<chuckles> ขายกินอย่างเดียว
<laughs> บ่เหลืออย่างหนู
ขายไว้ตัวหนึ่ง
<chuckles>
อยู่อยู่ที่กกอกนะของพี่โอทั้งนั้นเลยนะ
เกิดไป
<chuckles>
เออ ของเจ้าคุณอยู่ภูพานอ่ะ
อืม
เจ้าคุณจะขายเหรอ
ไป
อืม
ขาย
ขาย
<laughs>
<laughs>
งานไปเที่ยวงานกาชาดขายตัวหนึ่งเพิ่นว่า โอ้
โอ้เมื่อยน้ำลูกเด้
<laughs>
อยากไปอ่ะ
ไปเช็ก อือ ไปเช็กมาดีๆ
อยากไปทำใจไหน
อยากไปลำไยเหรอ
อื มไปเช็กมาดี ๆ เสียก่อน ไปเช็กดีนะครับ รวมน้ำใจไทยสกลนี่น่ะ ต้องไปเช็กเขาโกหกมั้ง
อืม
เพจนี้มันน่าโกหกนะนี่ อย่าไปหลงเชื่อเด้อนี่
ไม่ได้โกหกเขาไม่ได้โกหก
ไปเช็กดี ๆ ก่อน อืม อย่าไปเชื่ออะไรง่าย ๆ อย่าไปเชื่ออะไรง่าย ๆ พู้นน่ะ แจ้งข่าว พู้นน่ะ
อันนี้น่ะไม่ใช่อยู่แล้ว อันนี้น่ะ
อืม
อันนี้มันสองห้าหก
อืม
อันนี้ก็คุณงอนก่อชาสอง
อืม
หกสี่
ห้าหกสี่
อืม มันเข้ามาเช็กตรงนี้เลยนะ
ไปเสาะแสวงหาขนาดนั้น
โอ้ ตาย ๆ พี่น้อง เอฟ ซี ข้อยยอมแล้ว <chuckles>
นี่จะต้องพาไปนะ
อืม <chuckles> โอ้ ตาย ๆ ยอมแล้ว อ้าว <chuckles>
นี่นี่นี่ของแท้
โอ้ จะไปเที่ยวงานกาชาด
ของแท้โอ
จะขายควายบาดนี้ตายแล้ว
้ยเนาะลูกเอ้ ย <chuckles>
เออ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ <chuckles>